กูชื่อพีพีไออูกูก็คือก้าวไง เพื่อนอันต่อไปก็คือบ๊อบไง ซึ่งวันนี้คอนเทนต์ของเราก็คือการสำรวจ เอ่อโรงแรมสุดโอเคก็จะกลับมาเนี่ยนานมากเลยนะแปลกๆสุดปัญญา
สนุก และ คลิป
พี่หน่วงมาทำไม แล้วคุณพาจะตาย เหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงเท้าฉัน คุณพาจะตายชิบหาย ตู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  อ่ะชิบหายชิบหาย ฮะอะไรนะ
これで終わりだからだ。形状にじゅういち。無限柔軟作戦。時々あの日を経験していなかったら、俺は今どうなってるか考えることがある。
แล้วสรุปใครคือบ๊อบจริงๆ มันอ่านว่าแกเป็นเกย์ มึงทำให้กูตกใจหมดเลยมึงจะว่ามาหากูแบบนี้ไม่ได้นะไอโปนี่ไม่ใช่โปนี่คืออะไรอ่ะกินแม่ง กูคิดว่ามันต้องทำสักอย่างได้นะโอเคผมรู้แล้วก็คือการเอา เอ่อไม้ทำเป็นรถซึ่งใช้ตัวขับรถชิวๆในการร้องเพลงเราจะไปด้วยกันกับรถคันนี้ โดยที่ฉันไม่เคย ที่จะจะทำการเดินทางผมจะเดินทางโดยรถคันนี้โดยที่ผมยังไม่เคยตายเคยตายโดย ทางทางที่รถด้วยดีผมจะไม่อยากตายอีกแล้วผมไม่อยากจากจากรถนี้ รถคันใหม่ของฉันจะไปให้ถึงห้องที่หนึ่งร้อยให้ได้ รถคันนี้ไม่รู้ที่จะไปแต่ฉันรู้ที่ไปของรถคันนี้ว่าฉันจะไปที่สุดท้าย สีก็ผ่านมาแล้วฟิกเกอร์ก็ผ่านไปแล้วไม่มีใครหยุดกูได้หรอกใช่ไหมเพื่อน ใช่พวกเราผ่านมาแล้วทุกหมดนี้ สิบขนาดเออเออ เออ เออไอแอมบูชก็ยังผ่านไม่ได้เลยนายเห็นไหม ฉันเห็นนี่โอเค นายคิดยังไงบ้างที่ฉันเอ่อผ่านผ่านแอมบูชได้ อืมก็ดีมากๆเลย ซึ่ง เป็นอะไรที่เยี่ยมสุดไปเลยขนาดรัชยังผ่านมาง่ายๆเลย ฉันคิดว่าเออดาดาที่หนึ่งร้อยไปถึงน่าจะลงลิฟต์แบบ easy เลยอ่ะ ใช่ นี่มาอะไรวะนี่มาเป็นกระเป๋าเลยลองเปิดดูสิโอ้มันก็คือค้อนเอาไว้สร้างนี่เอง ฉันกะว่าจะอัปเกรดนะถึงแม้จะยังไม่ได้ใช้ก็ตาม โอ้กูตัวมาแล้วโอ้ต้องช่วยชีวิตกูด้วยขอบคุณนะ กูจะสู้กับมึง
Vira mortal, ela vira mortal de bunda na machuca, de da minha vara. Ela vira mortal de bunda na machuca, de da minha vara, de da minha vara.
All my fellas. All my fellas. All my fellas. All my fellas.
พวกกคุยเลยครับอ๋อฮะโทษทีนะที่พวกกูโก มึงถือฟอยล์ดูดมาดูดไอแต่กูหยิบไฟแช็กก็ถือบ้องดูดโจ อย่าทำให้กูโมโห พวกมึงมาเด็กโกโลโกโส คิดการใหญ่มันพวกกูเป็นโจโฉ
โอ้ my god มันมันคือ
I am Steve.
มันคือสตีฟตัวจริงอ้าวมึงดูดิสตีฟตัวจริง แต่เขาบอกว่า เออ นี่กูต้องสู้กับไก่เหรอ
Chicken jockey.
ไปเออเออเออสวรรค์ดีกว่าเอ้ย